สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้มาฟังปู่ตานะครับเนาะสิเด็ดส่ำใดนะครับคืนนี้นะครับเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นแรงกันกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับเนาะสิบ่พลาดคลิปไปฟังกันครับ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต
เดือนนี้ทำเพื่อนะอีนั่งกองกอง
จ้า จ้าปู่
เออเดือนนี้ละถือแล้วถือทั่วนั่นละเดือนไม่ช้ามึงละอืมมือวันเน่านั่นละอืม
จ้าปู่
อืมถือแล้วถือทั่วอืมทวนข่าวเวททวนอืมทวนข่าวเวททวนถือฐานเลยนะอืมจักมากับบรรจุเป็นองค์เป็นองค์ใหญ่อึ้งว่างหราว่าพอไปหาแม่ตะเคียนมาว่ามันแม่ว่าพออืมแม่แล้วลูกแล้วไปถือทางมาพอถือแล้วลูกแล้วผู้ขาดถึงมือบุญไปอืมถือมากถึงสถิตอยู่น้ำต้นใหม่เนาะ
จ้าปู่
แม่ตะเคียนหลายพันปีนะอืมมีองค์งาองค์งาองค์นางองค์ที่อีนางหลาไปถึงอยู่ต้นใหม่เขียนว่าแปดหามันแม่ว่าพอนั่นละองค์งางานหนังมันจากว่านั่นละองค์งางานหนังอืมอีนางหลาจังไรก็ไปที่คือมองบ่ที่จังไรเพราะว่ามาเหมือนเมื่อมองไม่ละไปขอก็ไปขอมองแม่ตะเคียนไง
ต้น
คิดขวางกลุ่มเด้อบ่มันธรรมดานะ
ต้นนี้แม่นเลยบ่จ้าปู่
ต้นมันมีอาถรรพ์มีพลังแก่กล้าด้วยมีพลังแก่กล้าเออมือว่างเห็นอีนางหลาว่าท่านถือใจถือใจแท้ผู้งามแท้ว่าท่านเทวดานางฟ้ามาปลูกว่าท่านเพิ่นว่า
จ้า
พ่อใจอีนางหลาไหม
จ้า
อืมก็เลยคือถามอยากให้ลูกร้านได้ถูกแต่ว่าอยากอยากเบิ่งนางรำว่าท่านว่า
จ้าปู่มา
อืมสิได้บ่ว่าท่านว่าเป็นงั้นถือว่าได้อืมอีนางหลาก็เลยว่าขั้นแมงอีวิผู้ขาก็สิจัดไปเด้อว่าท่านอืมเพิ่นตอบตกลงว่าดีใจขึ้นหนังนี่ได้อืมแม่ตะเคียนนี่บ่แม่นหน่อยๆนะลูกเด้อรวมอยู่หันหมดเป็นครอบเป็นครัวคุณตา
จ้า
อืมร้อยแปด
เพิ่นเพิ่นให้เด้อปู่
อืม ถอนแม่ตะเคียนร้อยแปด
อันเพิ่นโปรดภายเด้อจ้าปู่
อืม การนั่งราเอาอีนั่งราไปที่เบิ่งดู
จ้า จ้า
ต้นนั่งราต้นงาเบิ่งดูเด้อ
จ้า
ต้นงาไงอืมแต่มันคงงามงากับงามร้ายร้ายขาดร้ายเข่งแล้วเด้อลูกเด้อพอเบิ่งดูน่ะอืมมาจุติอยู่ในค่ะประมาณจักร้อยปีพอเบิ่งกันเด้อโอ้โดนหลายแล้วหลายพันปีบ่แม่นร้อยเด้อลูกหลายพันปีแล้ว
จ้า
จำไว้หลายพันปีหลายพันปีคือเท่าไหร่มันวะ
จ้า
หลายพันปีงาในอยู่หันแล้วลูกเด้อเป็นองค์งามเดี๋ยวถือบอกชื่อว่าค่ะเดี๋ยวถือบอกชื่อว่าค่ะงาปลาทุ่มแก้วว่ะ
ย่าปทุมแก้ว
แม่ปลาทุ่มแก้วก็แม่มาค่ะแล้วค่ะจ้าถีประทุมแก้วเออมามามา งาถีประทุมแก้ว
ยาสีประทุมแก้ว
อืมเสียงว่ามาถือเรื่องย่าถือประทุมแก้วอืมถูกต้องแล้วพ่อว่าค่ะถูกต้องแล้วพ่อว่าค่ะย่าถือประทุมแก้วเอออึ้งนั่งหลากลับไปว่าไปจ่าแล้วเนาะอืมให้ว่าได้หลายพันปีป้าคือเขาบอกเสียเอออืมเออหลายคืนเราได้
ครับ ครับ
อืมจนได้เป็นงานงานเนาะ
จ้า
หลายพันปีค่ะเก้าพันเก้าพันเก้าพันสองร้อยเก้าพันสองร้อยแปดสิบห้าปีเก้าพันสองร้อยแปดสิบห้าปีโอ้ถูกต้องแล้วค่ะเก้าพันสองร้อยแปดสิบห้าปีอืมเพิ่นว่าถูกต้องบ่อืมอืมถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วอืมถูกต้องแล้วเด้อ
จ้า
ถูกต้องเพิ่นว่าถูกต้องมันว่าอายุเพิ่นอายุเพิ่นนั่นล่ะคือว่าโดนปานใดเอ้าคือว่าโดนปานใดลูกหลานบ่ทันได้เกิดค่ะ
จ้าปู่
เกิดแล้วดับดับแล้วเกิดเกิดแล้วดับเพิ่นเกิดมาตั้งแต่โดนแล้วเด้อลูกเด้อก็เลยได้ไปบรรจุอยู่ที่วัดแห่งนั้นถามว่ามีสิ่งดีๆเยอะแยะนะลูกนะมีทั้งองค์ปู่พญานาคนะลูกเด้อ
จ้า
มีทั้งแม่ตะเคียนอืม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะลูกนะ เพราะสถานที่นั้นเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ด้วย เออพ่อไปชื่อให้เราหลัก ลูกกันแล้ว ถามว่าอีนั่งหลาคือได้ไปได้ไปเรื่อยๆคือได้ไปได้ลูกเล่า
จ้า
คือได้ไปคือแบบอีนั่งกองกอยก็ได้ไป บักเขียนเองขับไปขับรถคือเก่านั่นล่ะ
ครับปู่
ปู่แตงโมได้ไปบ่
อีนางแตงโมนั่นล่ะตัวดีคือได้ไปก้อนมึงน่ะ
สาธุปู่
เป็นหยังคือว่าได้ไปพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยมาบงงาตะเคียนทองเด้อมาผูกจบผูงามใช่เนาะ มาผู้ดีผู้นี้อีนางแตงโมคือไปเว้ากับเพิ่น มือตะพูงามงามอยู่โอดโอดอาดราดดูว่าค่ะอืม
เพิ่นนี่ฟังภาษาแตงโมรู้เรื่องบ่ล่ะปู่
อืม นาไงนี่กับผู้งามหูคือเก่านั่นล่ะเป็นหยังถือว่าหู
แน่นอน
หูก็บอกเพิ่นก็ถือว่าจังสิอย่าตื่นเด้อล่ะ ไปรูปรูปรูปไปรูปมาพ่อวอกคือมาเฮ็ดงาน
เฮ็ดหยัง
คือน้ำแตงโมก็อ้าวตายค่ะตื่นมา ไปรูปไปรูปมา งาเอ้ยได้เงินผู้ขาบ่เนาะยังไปรูปมากเลย งาก็เลยตอบว่า แม่งหยังล่ะอีนางว่าค่ะ ถือว่าหงายหลังพวง อยากถือมามาแต่เครื่อง
จากอยู่ปู่
อยากถือถือผ้าไป ทักมาเนาะ
เอ้ย
อีนางนางน้องอยากถือวะ
เห็นอยู่ค่ะ
เออเดี๋ยวถือผ้าไปทุกคนมาละพ่อไปด้วยไปไหนไปด้วยนะ ร่างพ่อไปไหนพ่อก็ไปด้วยหมดทุกม่องนั่นแหละ เออเก็บขาเก็บแข้งกับหาเขาเยอะเคเยอะไป ไปเก่าเขาผู้เขาทาง เนื้อแต่เนื้อแต่ เห็นมั้ยนั่นละ ไปเต้นโอ้
ม่วนบ่จ้ะปู่
เนาะอีนั่งกูนะ
เออ ขำข้ามมึงเลยปู่
ได้ตีพอ อย่าปากเดี๋ยวไป เดี๋ยวจัดอีกจัดอีกน้องบอกเสียอีก
ครับปู่
มาเออนั่งนั่ง
เอฟ ซี ก็ร่วมบุญมาหลายมื้อหน้าเนาะปู่มื้อนี้แม่นแม่ปู่เมื่อย
เออมือหน้าว่าคือว่ามันมืออื่น
มื้ออื่น มื้ออื่น
เป็นมืออื่นได้ว่าบ่เป็นมือหน้านะ
ได้
เออเดี๋ยวจำเหตุมาบ่เป็นหนังรอบมืออื่นกับบ่ขาดอื่นฟังเนาะ เขียนบ่ทั้งมือพอค้าเลยสงกราน จักผู้ใดหรือน้ำเพิงเนาะ
ลูกก็มาเล่นอยู่ผู้เดียวเลย
เอออีนางนางอ่อนบ่มีเวียกแค่ก็เดี๋ยวน้ำหมูน้ำหมาไปเนาะ เดี๋ยวน้ำอีน้องใบบุญมาคือคิดขู่ มาคือไปจากนัก น้องใบบุญผู้เด้อว่ากับหมาหมาหมาอีนางนางน้อง ถ้าอ่อนร้าย หาเขานั่งอยู่บ้านบ่ดอกเขาจะเคือ กูดอกหมาดี แม่งเออเลย
จ้าปู่
ตั้งแต่จะไปยิ้มใช้กับหมา ดอกนี้ ดึงเนื้อบานบ่ดอกเขาจักไหม เออเท่าหมาน้อยไม่แม่กับว่าว่า เขาก็ดีใจอยู่เฮ้ว่าจังคือกันนะ โอ้ขาดอกเขาแล้วเด้อ อย่ามาดอกกระโตเรื่องหนึ่งหลายนาผู้ให้ไปได้ก็น้องใบบุญ คักกูได้อีนางว่ะ หวานกันนะ หวานก็มาคืนนี่ลูก เมื่อคืนกับแคบคือกัน แต่ว่าเอาเงินหวานกว่ามั้ง
จ้า
คักมาอยู่หลังผู้ใดก็ได้ ไปปล่อยผีพลอยถางแล้วพอว่า ถ้าไปปล่อยผีแล้วพอว่าถัง อยู่ได้หมองเกาหลายมันกับเมื่อยเป็นเด้ว่าถังนั่งอยู่เหมือนมือเหมือนเป็นนั่งเอาอยู่เหมือนมือเหมือนเป็นก็ถือว่าให้ไปใช้มาใช้ถือพ่อว่าถังว่า อ้าวพ่อก็ว่าได้ห่างได้ไปทำไมพ่อก็ไปนั่ง ไปไหนไปด้วย แต่ค่ารถไม่ช่วยทักบาท น้ำมันเติมเองพ่อก็ยังว่าอยู่เลยเพราะว่าได้เติมให้เลยพ่อนางไปคืออื่นเนาะ
จ้าปู่
เออพ่ออยากว่าพ่อก็ได้ประโยชน์หลายอยู่เนาะ
จ้า
เห็นว่ากระดาษ เอาของดีมาฝากลูกฝากร้านเอาดิ ไปหาแม่ตะเคียนเพิ่นก็ฝากขั้วมาดูเออ ขั้นผู้ใดอยากช่อยเฮ็ดช่อยถางก็เฮ็ดว่าค่ะ ก็ให้มาแล้วหรือว่าค่ะ พอไปถามอายุก็คือเฒ่าโพดเฒ่าเกินแท้พ่อก็เลยว่า ตั้งแต่พ่อชอเก่าพันสองร้อยแปดสิบห้าว่าไงเนาะ เฒ่าคักอยู่นะ ตรงได้เป็นงานงานงาถวดคุณนะ อาถรรพ์ ดีหรือเปล่าเอา เอาตั้งท่านละเหมือนแล้วว่าไปเหมือนแล้วถามไป เขียนเองไปกระดาษนั่นน่ะ
อันคารวะปู่สงกรานต์จ้าแตงโม
เออสงกรานต์กับสงกรานต์ตัวข้าระวะข้าระวะตัวว่าไม่น่ามาหดดอก อันนี้ของอีนางแตงโมว่ะ
จ้าปู่
เออเอาให้ร่ำให้รวยให้หายทุกข์หายจนทักอืม
สาธุ
ให้ห้างไม่หรือได้ให้ครอบครัวลูกเดินไปทุกข์แล้วจะไปอาคติเขาเขาหลายผัวกระดาน
จ้า
แบบจะเขาถือไปเถอะ
ค่ะ
เออดูไผ่ดูมันมันดีแล้วมันก็บ่ผิดกัน คักแน่นะ
จ้าปู่
เออเอาแต่เราแต่เราไม่เป็นไรหรอก
ครับปู่
ผู้ไหนอีกวะ
บักเสือเอกจ้าปู่
เอามาบักเขียเองมาเบิ่งนี่มีขี้เราไปน้ำกัน
กันจ้าปู่
มันถึงไม่โชว์ไม่ราไม่โชว์ไม่หมานบ่อะไรก็บ่เตรียมพร้อม บ่พร้อมจักอย่างไรบักเขียเออ
โอ้ตัวลงรถปู่
จ้าปู่
แต่เราพร้อมกันมา พ่อ
จ้าปู หัน
พ่อก็ยังเตรียมพ่ออยู่เลยเห็นว่า แหวนก็ยังครบอยู่นะ
ข้านางหมุนกล่องเรือแล้วปู
อันนั้นก็ว่าพ่อมึงเห็นว่าพ่อพ่อมันเห็นว่า
จ้า
อันนี้กับพ่อเตรียมพร้อมทุกอย่างแว่นก็ยังพร้อมเลย ถามว่าบอกเสียเอก
ครับผม
เออ ว่าว่ามันถือได้ค่าขับรถหรือเปล่า
อืม
ครับมืดมือจ้ะปู
เอาว่าขับมันถือหอดบ้าน
<laughs>
มาทางเราแค่ ก็เลยนั่งกินคือนั่งอีกนั่งกองกอยนะ
นั่งกินนั่งทาง
กินนั่งเดี๋ยวเราก็เบาเมื่อมือเมื่อเว้นดูห่าง เออบอกเสียเอกขับรถก็ถือได้หายคือเก่าหลัง บ่หายบ่ได้ไปง่วงหนาบ่ขับแล้วพอถือขาดบ่ได้ติ้วบ่ค่ะ
<chuckles>
เออบักเสียเอกถือได้ติ้วอยู่แล้ว วันที่สิบหก ได้แค่ไหมเนาะพ่อ
อืม
ก็ถามนะอันมือว่าของแท้ว่ามา ดีจับไปแล้วได้บักเสียเอก
<laughs>
จับไปแล้วนะจับไปแล้วนะโตได้พอโตได้พอ มันแปดถุงมาพอแม่
<laughs>
แม่มาบักเสียเอก
แม่นครับปู่
มันไปจับไปถูก
<laughs>
บ่ต้องตัวพอเลย
<laughs>
เออข้างว่าบอกกับพ่อได้ เนาะ
ครับ
ไปจับมาเรียบร้อยแล้วพอถูกต้องโอเคโอเค พอฝังถึงคนตาย แต่ว่าตื่นถึงว่าบ่ตายแล้ว
<laughs>
นั่นแหละเขาเออว่า ถือไม่ถูกต้องแล้ว
อืมครับผม
จ้าปู
มาว่าอีนังกองก่อน
หันลูก จ้า
อีนังกองก่อนถามมึงพอถือโชคน้ำเพิงว่าเป็นน้ำถือว่าโชคไปเอาก้อนบานก้อนเมืองแต่มันเป็นก่อน
<chuckles>
มันเป็นจังถืออีนังกองก่อน ว่าพ่อจ่องมาเนาะว่า
ตัวได้
บ่หูจักพอมาเอาไว้ทุกตัว อีนางกองก่อน ลอกการบ้านบักเสียเอกเรื่องหัว ลอกการบ้านบักเสียเอก
ผ่านแม่นบ่จ้าปู
พาง ง่วงนี่ได้เป็นหัวหน้าอีนางสมพรไปอยู่แถวหลัง อีนางสมพรเป็นหัวหน้าบ่พาน เป็นหนังคือบ่พาน เว้าตาที่ตาท่านผู้นี้บวกลบคูณหารเลยกับบ่ถูก เป็นหัวหน้าได้จังไรไปมาอีนางสมพรไปเรียนมา เนาะไม่ผ่าน
จ้าปู
ให้บักเสียเอกคืนแค่นั้นครับ
<laughs>
เสียเอกเออจะเฮ็ดผิดพลาดแล้วนะ
<laughs>
ว่าเลยพ่อนกให้เป็นหัวหน้าแล้ว ลอกการบ้านให้มันถือแล้วเราบอกเขาแล้ว
ครับ
บอกเขากลับนั่งแล้ว
ครับผม
จะไปตรงละ
<chuckles> บอก
ตรงนั้นมันต่ำต่อเลย
บอกอยู่ครับปู่
อืมอีนางนางเนาะเฝ้าบ้านเฝ้าเฮือนอยู่กับน้องใบบุญพ่อเอาหนังมาฝากว่าว่าค่ะเอาหนังมาฝากว่าไปงั้นถือว่าเอามาฝากได้รู้ดอกได้ติ๊บได้ติ๊บเดี๋ยวพ่อจัดให้ได้ติ๊บได้ติ๊บติ๊บมันคือด่างคือเหรียญหลายค่ะพ่อมันคือบ่มีใบว่าค่ะมันคือได้ใบเร็วๆนี่แหละพ่อใบย่างใบหน้าออกบอกว่าค่ะหรือใบขอบตกว่าค่ะว่าแม่นะคือได้เลื่อนขั้นเราได้
จ้า
คือได้เป็นรองหัวหน้าห้องคักแน่เนาะอีร่างหนักมาเสียให้เป็นรองหัวหน้ารองเบิ่งว่าเออคือพานบอกป้ามึงจะพูดปึ๊บปึ๊บหัวหน้าห้องปึ๊บมาทุกคนว่าท่านถึงว่าทำท่านเมื่อตื่นว่าหรือว่าท่านโอ้อันนี้ก็จักมาหมุนได้บักเสียเอกมามาไปหัวหน้าห้องบวกลบคูณหารปึ๊บหลายได้ถือไอ้ว่าอีร่างหนักเราคือการเป็นหัวหน้าเขาลูกน้องว่าจังไรก็เอามาถือหมดเออมาถือพานมาร้องงานมาอุกอังเด้ว่าทางเขาว่าหัวหน้าของมันบักเสียเอกหัวหน้าร้องมาอีร่างหนักน้อยงานมีพานบ่พอมันก็ถือได้นับคนปึกมาละพวกฉลาดมันบ่ค่อยผ่านมันหัวหลังมือคู่คักแม่เนาะพวกนี้มันทำท่านรู้โพดเออพ่อก็ได้ถือให้ผ่านเนาะอีนางแต่งโมลูกตู่บ่เริ่มให้แล้วพอว่าเป็นหัวหน้าร่องก็ว่าเป็นหยังหรอกเออเป็นผู้ถอดแน่มาไม่แต่แม่งอีกแล้วไม่แต่แม่งไฟถอดแน่เออพ่อบอกแค่ว่าเออบอกเสียเองเราตัวไหนมาหัวหน้าห้องหัวหน้าร่องตัวไหนคือมึงว่ามึงฟันแข็งแข็งว่าท่านว่าเอาหลายโตเด้อหัวหน้าห้องว่าท่านยาวโตยาวโดดโดดว่าท่านนางแต่งเมาว่ะเออหัวหน้าพาตายกับตายหัวหน้าพาดูกับดูว่าท่านตายเป็นตายว่าท่านคือใจเนาะใจคักเนาะอีนางแต่งเมาโอ้ยบางบางนี่อีนางกองกอยบางไฟหนังบางไฟตัวถอบบางพาว่าเนาะบางเพื่อถึงว่าวิจัยเลยแล้วว่าบักแค่เอกเป็นหัวหน้าของข้างอีนั่งกองกอยบ่ทอยเพียกับบ่เหลวนี่บ่เหลวหัวอยู่ห่าง บักเสียเอกได้ตัวได้แปดศูนย์ กลับบ้านลูกเฮ้อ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  ป่านนี้อีน่าหนักร้อนว่ะ แม่ว่าปูว่าตัวไหนก่อน แม่ว่าว่าสั่งมาถามไฟถอดแนมได้ มาถามอีนางแต่ง เจ้าว่าบ่เอาน้ำกันเนาะตายเป็นตาย คักแม่กูได้ปรึกษากันนะ อืมบ้างเบิ่งอาหมวดว่าคือคือหกคือออกโป้คือออกก่อนเนาะ
ครับปู่
จ้า
โอเค เอาแค่นี้พอหอมปากหอมคอ
ครับ
พรุ่งนี้เออก็จะได้ไปร่ำถวายบาปูเทท่องมาวะ
ครับ
จ้า
เป็นบุญเป็นงานไม่ท่องมาพอบ่
จ้า
ทองผ้าป่าไม่ใช่ทองผ้าป่าร่วมประจำปีอีพ่อเอ๋ยว่าจะเออว่าเป็นนะ เอาร่วมกันซื้อร่วมกันขังแล้วลูกเด้อ
ครับ
จ้า
ผู้ระหาเราซื้อไปหอยแข็งไปไปมืออื่นว่าคือซื้อหาแล้ว
ครับ
จ้า
บ่ไปซื้อหกได้ไปจำซื้อมือแล้ว
จ้า
ครับ
มืออื่นเด็กบ่ออกเด้อมืออื่นว่าคือซื้อหาไปร่ำซื้อซื้อ มือเลขออกมันว่าคือซื้อหก
ครับ
ตามมาอ่ะ หายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมาสุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลร่องหายท้องไหลมาทุกถูกทุกคนรำรำรวยรวยถูกหวย ปีใหม่ไทยคือนี่มันมันธรรมดาละ
ครับ
บ้านที่สิบหกละ
จ้า
ครับ
จะเริ่มจะเริ่มลูกหลาน
สาธุสาธุ สาธุ
สาธุค่ะ